สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาขึ้นเขาไปเที่ยวเทิงเขาเนาะจ้ะ จะให้เบิ่งว่าเขาทางภาคเหนือของอิตาลีนี่สิงามบ่สิเป็นจั่งใดก็ก่อนเราสิไปขึ้นเขาไปเนาะจ้ะ เราจะให้เบิ่งข้างทางสองข้างทาง ว่าวิวสองข้างทางสิงามบ่เนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นข้างสองข้างทางที่เราจะไปเนาะจ้ะ รถก็บ่ค่อยหลายดอก เพราะว่า ต่างประเทศเขายังบ่กล้ามาอิตาลีจ้ะ เขาย้านโควิด เพราะปกติเส้นทางนี้รถติดคักจ้ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าหน้าร้อนเนี่ย ติดคัก อันนี้ก็จะหมดเขตของอีกเขตหนึ่งก็สิไปเข้าไปเขตอีกเขตหนึ่งแหละเนาะจ้ะ ก็ข้างทางก็จะเป็นสวน สวนไวน์นะจ๊ะ สวนองุ่นที่เขาเอาไว้แต่เฮ็ดไวน์นี่ก็จะเป็นอุโมงค์เนาะจ้ะ เขาก็สิเจาะทะลุภูเขาไปเนาะจ้ะ ไปยาวเติบอยู่เนาะจ้ะ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งบ่ต้องไปขี่อ้อมภูเขาเนาะจ้ะ คือเขาเจาะทะลุไปเลยเนาะ อันนี้เป็นภูเขาทางภาคเหนือเนาะจ้ะ เป็นเขตของ อ่า เตรนติโน เพราะว่าเขตหนูอยู่มันเป็นเขต อ่า เวเนโต และนี่มันเป็นเขตของเตรนติโน ระหว่างข้างทางเนาะจ้ะ ชมวิวไปนำกันเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้รถก็บ่ติดหลาย รถจากอ่าเยอรมันแหน่ มาจากออสเตรียแหน่จ้ะ รถก็สิติดคัก เพราะว่าหน้าร้อน บางคนเขาบ่มักร้อนทางข้างล่างเนาะจ้ะ เขาก็ขึ้นเขา เพราะว่าเทิงเขามันบ่ มันบ่ร้อนคือจั่งข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เส้นทางนี้สามารถที่จะไปเยอรมันแล้วก็ไปออสเตรียได้เนาะจ้ะเนาะ สองข้างทาง อันนี้เราก็มาถึงหม้องอ่าเสียเงินอันมอเตอร์เวย์เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นเส้นนอกมอเตอร์เวย์มาแล้วเนาะจ้ะนู่นเส้นมอเตอร์เวย์ก็อยู่ที่เห็นรถแล่นอยู่นั่นจ้ะเห็นรถแล่นอยู่พุ่นเนาะจ้ะเห็นรถแล่นอันนี้อันนี้จะเป็นทางอ่านอกมอเตอร์เวย์ออกมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็นวิวข้างทางงามๆนำไปนำกันเนาะจ้ะเนาะอันนี้ สองข้างทางนี่จะเป็นสวนอันแอปเปิลเนาะจ้ะเนาะสวนแอปเปิลสวนไวน์สวนองุ่นที่ไว้สำหรับเฮ็ดไวน์นะจ๊ะ
Prendere la seconda uscita.
ใกล้จะถึงแล้วจ้า เหลืออีกอ่า ยี่ยี่สิบกว่ากิโลเนาะจ้ะก็ ที่เราจะไป กำลังจะปีนไต่ขึ้นเขาแล้วจ้า อัน มาแชร์ความงามให้พี่น้องเบิ่ง นี่สองข้างทางก็จะเป็นสวนแอปเปิลแน่ สวนไวน์แน่ อันนี้สงสัยจะเป็นสวนแอปเปิล อันนี้ที่เราขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ สิประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นสวนแอปเปิลเนาะจ้ะสวนแอปเปิล นี่สวนแอปเปิลจ้ะ ก็จะเป็นหมู่บ้าน นี่หมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขาเขตในเขตหมู่บ้าน โอ้โอ้ สงสัยใกล้จะถึงแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่า เขตเข้าหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้าน งามจ้ะบ้านเทิงภูเขางาม แบบว่าระระเบียงเขาจะเฮ็ดเอาไม้เฮ็ดเนาะจ้ะ แล้วเขาก็จะปลูกดอกไม้ งาม ก็จะเป็นโรงแรม โรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยว ผู้ใดเขามักปั่นจักรยานเทิงภูเขาก็จะเอาจักรยานใส่รถ <coughs> มาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ใกล้จะถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโรงแรม โรงแรม ช่วงนี้ก็ยังบ่ค่อยละมีคนหรอกจ้ะ ถึงแล้วจ้ะ เราก็จะมาเที่ยวในหมู่บ้านนี่ล่ะเนาะ เที่ยวในหมู่บ้านบนเขา ส่วนมากก็จะเป็นโรงแรมอะจ้ะ สำหรับให้นักท่องเที่ยวเนาะ บ้านเมืองเขาเจ้าก็จะสะอาดอยู่เนาะจ้ะเนาะ สะอาด คันเราเที่ยวช่วงนี้เราก็ใส่หน้ากากเนาะจ้ะเนาะ ใส่หน้ากาก บางคนเขาก็มักปั่นจักรยานนี่จ้ะเขาก็เอาเขาก็ใส่รถมาแล้วเขาก็มาปั่นจั่งซี้จ้ะ อ่า คลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปว่า เฮาสิไปจั่งใด ไปเที่ยวหม้องใดแหน่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ฝากกด กดไลค์กด กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ